สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ ผมกำลังเดินขึ้นเขาเนาะ ขึ้นไป หาอยู่หากิน ครับ บนเขา ตอนนี้ยัง อยู่ใน ตีนเขาอยู่นะครับ เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในตีนเขากำลังเดินขึ้นนะครับ ขึ้นไปหาอยู่หากินนี่ครับ เผื่อจะได้ หนู นะครับ วันนี้ก็ช่างพงก็ ไป ไปยโสเนาะ ไปทำข่าวนะครับ เอฟ ซี ก็ผมก็ ขึ้นเขาคนเดียววันนี้ ไปกับ น้องหมา ไปกับน้องหมานะครับ เอฟ ซี ผมก็ กำลังเดินขึ้นอยู่ วันนี้ เมื่อวานนี้นะครับ เอฟ ซี ไปได้หญ้ามันเนาะ ได้หญ้ามัน ก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ วันนี้ก็ผมก็ พักผ่อน ขึ้นเขา นะครับ เอฟ ซี ส่วนแม่น้องก้อยก็ไปใส่ปุ๋ย รอนะครับ ใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังเนาะ ผมก็ขึ้นเขาคนเดียว ว่าวันนี้ถ้าช่างพงไม่ได้ไป ยโส ผมก็จะชวนช่างพงขึ้นเขานะครับ แต่ ช่างพงไป ยโสก่อนนะครับ ไปทำข่าว ไปทำข่าวนะครับ ที่ยโสเนาะ ไป แต่เช้านะครับช่างพงไปแต่เช้าวันนี้ ไปกับแม่มาต่อย ส่วนผมไม่ได้ไปด้วยนะครับ เพราะว่า งานผมก็เยอะอยู่ครับ เอฟ ซี ผมก็เลย ตัดสินใจไม่ไป ไปครับ ผมก็ วันนี้ก็ขึ้นเขา เมื่อวานนี้โอ้ เกือบทั้งวันเนาะ ต้องมา บ่ายสาม บ่ายสามนะครับ เอฟ ซี ผมก็ มารับลูกรับหลานเนาะ โรงเรียนเนาะ เมื่อวานนี้ครับ เอฟ ซี รับลูกรับหลาน เด็กๆไปโรงเรียนวันนี้ก็ไปโรงเรียนนะครับ เอฟ ซี วันนี้ไม่ได้ ตอนเย็น คงไม่ได้รีบเนาะ เพราะว่า แม่น้องก้อยไปรับมารับนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า มา นี่ครับ เดิน ขึ้นดู เดินขึ้นเขา ก็ เดินขึ้น เดินขึ้นเหนื่อยนะครับ เอฟ ซี แต่ก็ ยังไงเนาะ ใจมันรักครับ เอฟ ซี ขึ้นเขานี่ ไป ไปได้ครับไปได้ทุกวันเนาะ ถ้าให้ขึ้นจริงๆขึ้นได้ทุกวัน ถ้าขึ้นวันไหนก็เหนื่อยวันนั้นนะครับ เอฟ ซี แต่ก็อยากขึ้นเนาะ ขึ้นมาแล้ว สบายใจครับ เอฟ ซี อากาศก็เย็น ลมก็เย็น นี่ครับ ก้อนหิน ที่มันเป็นหน้าผาไม่สูงไม่ใช่ เป็นหน้าผาครับ เอฟ ซี ก็ ไป หาอยู่หากิน เป็นก็โขดหินแบบนี้แหละครับ เอฟ ซี ใกล้จะถึง หลังเขาแล้วครับ เดินขึ้นมาวันนี้นะ เอฟ ซี พักสามครั้ง นั่งพักเหนื่อยเนาะ สามครั้งครับ เอฟ ซี ก็ เราเหนื่อยแล้วก็พักเนาะ พักแล้วก็ หายเหนื่อยก็เดิน ขึ้น ถึงหลังเขาแล้ว มันจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี เพราะว่ามันเป็นที่ราบเนาะ ราบไม่สูง มันเป็นเนินเลยไม่สูงครับไม่เหมือน เดินจากตีนเขาขึ้นเนาะ ครับ ก็ นี่ทางขึ้นเนาะ นี่ครับทางขึ้นนี่ ก็ มันเดินยากนิดนึงขึ้นยากนิดนึง ครับนี่ ทางเดินขึ้นเนาะ จะเดินไปตาม นี่ แบบนี้แหละครับพี่ซี เวลาขึ้น เดินยากเนาะ ตอน ตอนกลับลงไปบ้าน มันเดินไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับพี่ซี แต่ขึ้นนี่ โอ้โห เหนื่อยจริงๆนะครับ ผมก็ ใกล้จะถึงหลังเขาแล้วครับพี่ซี เหลือแค่ไม่กี่เมตรเนาะ นี่ครับ ถึงแล้วนี่ ถึงแล้วครับพี่ซี หลังเขา นี่มันเป็น ร่องน้ำวัว มันเป็นลำห้วยเนาะ นี่ครับพี่ซี ฟังเสียงหายใจของผมนะครับพี่ซี เหนื่อยจริงๆนะครับ นะครับ น้ำ น้องหมาจะ กินน้ำอยู่ตรงนี้นะครับพี่ซี เวลาฝนตกมามาเยอะๆนะครับมันจะไหลลงมาทางโน้นเนาะ ไหลลงมา ไหลลงมาทางโน้น มาลงมาลงมานี่ครับมาถึงนี่ ถ้าตรงนี้นะครับพี่ซี ฝนตกนี่มันจะคล้ายกับ มันจะลงไปตรงนี้ น้ำจะขังอยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะไหลลงไปโน่นนะครับพี่ซีแล้วก็ลงไปใส่ หมู่บ้านผม นี่ครับโอ้ ต้นมะม่วงนะครับนี่ต้นใหญ่ๆต้นนี้ มะม่วงป่า มะม่วงไข่ มะม่วงไข่ป่านะครับพี่ซี ถ้ามันสุกมันเป็นมันเป็นเนาะสุกนี่หอมหวานอร่อย มะม่วงต้นนี้นะ ปีกายนี้เนาะ น้องไอเดียอยากอาบน้ำอยู่ตรงนี้แล้วครับพี่ซี น้องไอเดียพูดว่าน้ำตกนะครับตรงนี้ แต่ปีนี้น้ำยังไม่ไหลเนาะ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ